สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาเคาะไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับ มาพูดถึงสถิติที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับคู่ระหว่าง Manchester United พบกับวูฟแฮมตันนะครับ จบกันไปแมนยูเนี่ยเอาชนะ วูฟไปได้ 1-0 นะครับจากแรดฟอร์ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับ มีเรื่องราวอะไรนะฮะที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ โอเค ก็เรามาดูผลการแข่งขันกันก่อนนะครับ ประจำวันที่ 29 เข้า 30 นะฮะเข้าเช้า 30 แล้วกันนะครับ ซึ่ง แมนยูเนี่ยนะครับก็ชนะไปได้แล้วกันนะฮะตามที่ผมบอกไป 1-0 นะครับมีคู่อาร์เซนอลเอาชนะ 1-0 นะฮะไบรตันเบอร์ลี่ชนะเชฟฟิลด์ 1-0 นะครับเชฟฟิลด์เนี่ยโอ้โหผลงานซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีครับเวสต์แฮมเสมอ 0-0 นะครับกับเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็ลีดมาโหดนะครับยำใหญ่ใส่เวสต์บอม 5-0 ด้วยกัน นะครับก็นี่คือ5 คู่นะครับประจำวันที่เช้าวันที่ 30 นะครับ ซึ่งตารางคะแนนล่าสุดนะครับตอนนี้ แมนยูขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 นะครับแข่งเท่ากับ Liverpool 15 เกมนะครับเลสเตอร์แข่งมากกว่า 1 เกมนะฮะ ก็ตอนนี้ตามจ่าฝูง 2 แต้มนะครับแมตช์ต่อไปเนี่ยนะฮะแมนยูจะเจอกับวิลล่าในบ้านนะครับในวันที่1นะฮะก็คือปีหน้าเลยมกราคมนะครับส่วน Liverpool จะเจอกับนิวนะครับนิวคาสเซิลนะฮะในวันที่ 30นะฮะก็น่าจะเป็นเช้าวันที่ 31นะครับช่วงปีใหม่พอดีนะครับ แล้วก็ เลสเตอร์นะครับก็จะตามมาเลสเตอร์เจอ นิวคาสเซิลในวันที่ 3นะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับที่อยู่อันดับ 4 ก็จะเจอเวสต์แฮมในวันที่ 1 นะครับ ก็วิลล่าเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยนะครับก็ต้องระวังกันเอาไว้ นะครับแต่ว่าเราเตะในบ้านก็ไม่รู้สิคืออาจจะไม่มีแฟนบอลแต่ว่าช่วงนี้ฟอร์มในบ้านก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางเหมือนเกมวันนี้ก็อาจจะหืดหน่อยแต่ว่าเก็บ3แต้มได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือ ตารางคะแนนแล้วก็ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้นะครับเรื่องของ11ตัวจริงเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าใครผมมีไลฟ์ก่อนเกมนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาว่ากันในเรื่องของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้ครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับก็ผมได้แคปภาพมาตามนี้นะฮะโอเคนะครับเริ่มเกมมานะครับแมนยูก็ได้ทักทายก่อนจากเตลิสนะฮะจากด้านซ้ายครับเปิดเข้ามาแล้วก็คาวานี่พยายามโฉบโมง แต่ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือเกมวันนี้ เตลิสได้มีโอกาสเปิดหลายครั้ง นะครับสังเกตดูเลยครับว่าเปิดเข้ามาตรงกลาง หลายครั้งมากนะครับแต่ว่ามักจะไม่โดนเพื่อนนะครับ คือการเปิดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเปิดมาแล้วเพื่อนต้องวิ่งเข้ามาจุดนัดพบด้วยทำให้การเปิดของเตลิสเนี่ยมันดูไม่ค่อยแม่นไปเลย นะฮะมีโอกาสเปิดทุกครั้งอ่ะที่เตลิส ได้มองนะครับได้มองเข้ากรอบเนี่ยเขาเปิดตลอดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถึงเพื่อนนะฮะก็ต้อง มีการปรับจูนผมเคยพูดไปแล้วว่าจังหวะแบบเนี้ยอยากให้ปรับจูนหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีตัว cross นะแต่ว่าตัวที่จะเข้าฮอตเนี่ยมันต้องมีด้วยนะครับเปิดได้แต่ว่าไม่มีเพื่อนเข้าฮอตมันก็ไม่มีความหมาย นะครับ ภาพที่2นะครับวูฟเนี่ยก็จังหวะเนี้ย มันเป็นจังหวะที่ผมแคปมาจังหวะที่2ละ ช่วงแรกๆเนี่ย10นาทีแรกวูฟพยายามจ่ายบอลทะลุช่อง นะครับเป็นการสวนกลับบ้างเป็นการถ่ายบอลเร็วบ้างทะลุช่องแต่ว่าพวกเขายังไม่แม่นพอนะครับนะก็คือยังจูนกันไม่ติดช่วงต้นเกมของวูฟนะฮะ นะมีโอกาส ที่จะลุ้นเข้ามาพื้นที่สุดท้ายของทางแมนยูเหมือนกัน ภาพนี้นะครับ ก็วูฟก็ใช้ความเร็วของทั้งเนโต้กับอาดามาตาโอเร่นะครับในการโต้กลับแต่ว่า นัดนี้แมนยูมีการเก็บตกเนียนๆได้หลายจังหวะเหมือนกันจากแนวรับจากมิดฟิลด์เชิงรับอย่างมาติดของเรานะครับแล้วก็จังหวะนี้เอริกบายี่ก็มีความเร็วอยู่แล้วนะครับวิ่ง speed เข้ามาแล้วก็จัดการผู้เล่นที่มีความเร็วของวูฟได้ ในช่วงต้นครึ่งแรก นะครับภาพนี้นะครับ มันเป็นจังหวะที่ตาโอเร่เนี่ยก็มีการ เลี้ยงผ่านคู่แข่งนะครับก่อนหน้านั้นนะครับมันเป็นจังหวะเนโต้ละภาพที่ผมแคปมาเนี่ยเนโต้ได้โอกาสส่องนะครับ นะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะอาดาม่าตาเร่เลี้ยงมาแบบโอ้โหผ่านมาเลยฮะใช้ความเร็วใช้เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็มาถึง น่าจะเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็ตัดเข้ามาเป็นเนโต้แล้วก็ยิงเข้าไป นะครับ แล้วก็ ภาพนี้ครับภาพที่5นะครับเป็นจังหวะที่แรดฟอร์ดได้โอกาสส่องนะครับนอกกรอบทางด้านซ้ายของแมนยูนะฮะแต่ว่าบอลมันก็ไม่มีอะไรหลุดออกไปนะครับหลุดอีกเสาหนึ่งออกไปนะครับแล้วก็คาวานี่การเคลื่อนที่ของทางคาวานี่เนี่ยพยายามโฉบแล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ภาพต่อมาครับก็เป็นวาตินยานะครับวิตินยานะฮะผู้เล่นของวูฟเนี่ยได้โอกาสส่องอีกแล้วครับ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยวูฟได้โอกาสส่องนะครับหลายครั้งนะฮะ นะจากจังหวะที่ก่อนหน้านั้นก็ไปแย่งบอลจากบล็อกบาร์มาแล้วก็มี การแย่งบอลมาปุ๊บ มาถึงวาตินยาเนี่ยนะครับก็ส่องมันเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดกาก็ออกแรงได้ นะครับภาพต่อมาครับภาพที่7นี้นะครับ ความขยันของอาดาม่าอีกแล้วครับมีการไปแย่งบอลนะครับแล้วก็ตัดเข้าในนะฮะให้กับรูเบนเนเวสส่องนอกกรอบอย่างที่ผมบอกไปครับครึ่งแรก วูฟได้โอกาสส่องนะครับได้โอกาสส่องหลายครั้งนะฮะแล้วก็มันก็ส่วนใหญ่มันก็เข้ากรอบด้วยอ่ะนะฮะเดคาก็ได้ออกแรงเซฟคือจังหวะนี้ก่อนหน้านั้น เป็นจังหวะที่ ผู้เล่นวูฟหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยหยอดบอลมาขึ้นหน้านะครับ หยอดบอลมาในพื้นที่ว่างแล้วก็อิลิบายี่วิ่งควบมาอยู่แต่ว่าคือก็เอาไม่อยู่แหละอาดาม่าเขามีความแข็งแกร่งด้วยนะครับแล้วก็ไปคลุกคลีกันเบียดกันอยู่นะครับก่อนที่อาดาม่าก็ตัดบอลเข้ามาจากด้านซ้าย นะครับภาพต่อมาครับ จะได้เห็นว่า คือแมนยูเนี่ยไม่ได้เริ่มเกมช้านะในมุมมองของผมนะฮะแมนยูพยายามบุกครับตั้งแต่ต้นเกมเลยตั้งแต่เป่านกหวีดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือ มันยังปะติดปะต่อเกมไม่ได้ นะครับพยายามที่จะ เล่นให้มันหลากหลายโยนบอลจากด้านข้างบ้าง ต่อบอลตรงกลางในกรอบสี่เหลี่ยมของคู่แข่งบ้างแต่ว่ามันไปติด นะครับคือมันแน่นไปหมดครับทั้งเบิ้ลบอล1 2 1 2 3 1 2 3อย่างเงี้ย ติดหมดเลยนะครับก็ จะได้เห็นหลายครั้งว่าไอ้จังหวะเบิ้ลบอล1 2 3เนี่ยมันติดตลอดเลยฮะเพราะว่ามันพื้นที่วูฟเขาเปิดให้เราเล่นเนี่ยน้อยนะครับพื้นที่สุดท้ายนะน้อยมากๆนะครับจะมีพื้นที่ว่าง หน้ากรอบสี่เหลี่ยมของวูฟเนี่ยมันจะพอมีหน่อย นะครับแต่ว่าพอพื้นที่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหบีบแน่นมากนะครับเราเจาะไม่ได้เลยเราพยายาม เอาบอลจากเชิงลึกของเราก็คือแนวรับของแมนยูเนี่ยเปิดบอลมันก็ยังไม่แม่นอีกก็โดนสกัดอีกนะครับคือบุ๊คเขามาดีด้วยครับเขาอย่างที่ผมบอกก่อนเกมไลฟ์ก่อนเกมอะว่าแน่นอนว่าเขารับแน่แน่นอนเพราะว่าแมนยูเจอบุ๊คทีไรอะเจอรับแน่นตลอด นะครับแล้วก็มักจะเจอสวนกลับแล้วก็แมนยูเจองานยากตลอดเวลาเล่นกับบูฟนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราเจาะลำบาก นะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่เตาเร่โชว์แสบนะครับเรียกฟาวได้ในจังหวะนี้ครับแพรวๆมากครับในช่วงครึ่งแรกของเตาเร่แล้วก็ความเร็วของทางเนโต้ด้วย นะฮะจีจัดมาก ภาพต่อมานะครับภาพนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่แมนยูพยายามปฏิบัติต่อบอลแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไปเสียนะครับพอเสียปุ๊บนะฮะคือไอ้จังหวะ1 2 3ที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับมันก็ไปเสียเนี่ยบริเวณเนี้ยนะฮะแล้วก็ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยพยายามเล่นกันแต่ว่ามันไปเสียพอเสียนะครับวูฟปิดพื้นที่ปิดให้มันแคบนะฮะพอเสียปุ๊บวูฟเขาก็สวนกลับใช้จังหวะแบบนี้หลายครั้งนะครับ แล้วก็ภาพต่อมานะครับก็เป็นลูกนิ่งของวูฟครับที่โมงไปได้ลุ้นนะฮะแต่ว่า บอลไปชนคานมันย้อยลงมาชนคานนะครับจากซาอิสมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นคนนี้แหละที่มีโอกาสโมงนะครับแล้วก็ คาวานี่นะครับได้โอกาสโมงนะฮะแต่ว่าโมงแบบเฉือนๆมันไม่โดนเต็มแรงนะฮะในจังหวะนี้นะครับก็เสียดายกันไป ภาพต่อมานะครับก็ บอลเนี่ยเราจะได้เห็นว่าบอลมันค้างอยู่บริเวณเนี้ยเยอะนะฮะเห็นตัวเลขไหมครับนาทีประมาณ29แล้วนะประมาณ29 30อ่ะแต่ว่ามันมีก่อนหน้านั้นอีกเราจะได้เห็นว่าบอลมันค้างอยู่ด้านข้างบ่อย นะครับแล้วก็ผู้เล่นของแมนยูไม่ค่อยเคลื่อนที่ฮะเคลื่อนที่ตรงกลางอ่ะไม่ค่อยเคลื่อนแล้วก็ด้านหลังไม่ค่อยเคลื่อนไม่ค่อยแบบวิ่งสลับ นะครับหรือว่าวิ่งสอดเข้าไปไม่ค่อยมีเลยนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับมักจะยืนรอบอลเคลื่อนที่กันน้อยแล้วกันผมใช้ภาพรวมก็คือเคลื่อนที่กันน้อย แล้วก็ มันทำให้ผมคิดเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องมีตัวแบบ คือตัวแบบว่า เลี้ยงจี้เข้าไปตัวเลี้ยงดีๆเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายคือแรดฟอร์ดพยายามทำครับแต่ว่าครึ่งแรกอะ เอาเน้นๆนะที่ผมจำได้ก็คือมีครั้งเดียวมั้งที่แรดฟอร์ดพยายามที่จะเข้าไป นะฮะนอกนั้นก็ คือแบบพอไปตันอยู่ด้านข้างจ่ายคืนหลังไม่ก็เปิดเปิดก็ไม่แม่นอีกนะครับพอตันจ่ายคืนหลังแล้วก็ถ่ายไปด้านขวาใหม่นะครับพอด้านขวาไม่ได้จะเป็นทรงแบบนี้ก็ถ่ายคืนหลังแล้วก็มาตรงกลางแล้วก็ถ่ายไปซ้ายถ่ายไปมาอยู่แบบนี้นะครับจะเลี้ยงจี้เข้าไปก็ติดอีกก็แน่นอีกดูครับเขาซ้อนกันบู๊เขาซ้อนกัน 2-3 คนนะครับยืนเป็นกระดานแล้วก็ยังมีรองมาอีกนะฮะซึ่งจริงๆอ่ะ มันก็พอมีถ้าเราเคลื่อนที่เยอะกว่านี้นะในมุมมองของผมนะฮะแต่ว่าโอเค พอเรา เป็นแบบนี้นะครับมันก็ตื้อๆตันไปเลยนะฮะจะได้เห็นว่ามันค้างแบบนี้บ่อยนะครับค้างแบบนี้บ่อยมากนะเราก็พยายามแล้วแหละนะครับอันนี้เข้าใจอยู่ว่าพยายามเล่นหลากหลายแล้วแต่ว่ามันเล่นไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือตัวเลี้ยงจี้ดีๆครับตัวใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากบอลเข้าไปให้มันมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมีข่าวกับซานโชอ่ะผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเราต้องมีนักเตะประมาณนี้ซึ่ง โอเคซานโชตัดไปก่อนแต่ว่าอามาด ดิยาโลเนี่ย เราอาจจะเอามาใช้แล้วมันก็ปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับรอดูกันนะฮะแล้วก็ภาพต่อมาครับภาพนี้นะครับ บล็อกบาร์นะครับออกบอลสวยๆของทางบล็อกบาร์ก็ เกมนี้ผมยังคิดว่ามันก็มีจังหวะออกบอลสวยๆนะครับ ในบางครั้งก็มีการเล่นยากๆแย่ๆเสียบอลเหมือนกัน นะฮะมันเป็นแบบนี้บ่อยครั้งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ชมหรือว่าจะวิจารณ์ด้านลบดีหรือว่าอะไรอย่างไรดีนะครับเพราะว่า มันปนเปกันไปนะครับมีจังหวะสวยๆก็มีจังหวะเสียๆก็มีนะครับมันเสมอตัวนะครับ 50-50 อะเรตติ้งอะเต็มร้อยผมให้ 50% ประมาณนั้นครับจังหวะออกบอลสวยๆงามๆก็มันก็มีจริงๆนะฮะนะจากจังหวะเนี้ยที่ผมแคปให้ดูอะ แล้วก็ จังหวะนี้ครับภาพที่15เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าเป็นจังหวะที่แมนยูได้ลุ้นแบบจ่อๆเลย กรีนวูดสับขาหลอกจากด้านขวาครับแล้วก็หยอดบอลเข้าไปนะฮะ ในพื้นที่ตรงกลางแล้วก็บูโน่สอดขึ้นมายิงแต่ว่าติดเซฟอย่างน่าเสียดายนะครับก็ทำให้ดีจังหวะนี้ได้ลุ้นจ่อๆเลยฮะ ภาพต่อมานะครับวูฟนะครับได้ลุ้นอีกแล้วครับจากลูกนิ่งนะครับ ตัวเข้าชาร์จก็เป็นซาอิดเหมือนเดิมนะฮะคือวูฟก็อาศัยจากลูกนี้แหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะฮะที่สำคัญก็คือ แมนยูเนี่ยคือแบบ มันหวาดเสียวจังหวะแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจังหวะเปิดบอลจากด้านข้างเนี่ยเป็นประจำ นะฮะแล้วก็เกือบไปนะครับ ภาพต่อมาครับก็นี่ฮะให้ดูอีกครั้งครับในช่วงครึ่งแรกว่ามันแน่นแค่ไหน นะครับในบริเวณแบบตรงกลางเนี่ยบูโน่ก็ชี้บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งจ่ายมาจ่ายไปด้านหลังก่อนถ่ายบอลไปด้านหลังก่อนแรดฟอร์ดก็ทำมือบอกเฮ้ย มาเอาบอลหน่อย อย่างที่ผมพูดไหมครับนักเตะเขายังแบบ บอกเลยว่าเฮ้ยขยับมาเอาบอลน่ะแรดฟอร์ดมันยังมีช่วงแบบว่าเฮ้ยขยับเอาบอลหรือว่าหลายๆนักเตะก็มีการแบบว่าเฮ้ยขยับเอาบอลหน่อย ก็คือเราเคลื่อนที่ยังไม่มากพอในเกมวันนี้คือถามว่ามันก็เคลื่อนที่แหละแต่ว่ามันยังไม่มากพอเพราะว่าวูฟมันไปรับแน่นเราก็ต้องเคลื่อนที่หนักกว่านี้ นะครับแล้วก็ให้ดูเลยครับว่าเขาซ้อนแบบ หนักมากจริงๆนะวูฟเนี่ยรับแน่นเลย นะครับก็หลังสามมันก็แน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็วูฟเราทราบกันดีแหละเจอมันก็หนักตลอดนะครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับความเร็วนะฮะของทางวูฟเนี่ยนะฮะความเร็วของกองหน้าของทางวูฟก็ยังอันตรายแต่ว่ายังโชคดีครับที่เราก็มี การอ่านเกมที่ดีนะครับแล้วก็มีเอริกบายี่ที่มีความเร็วอย่างที่ผมว่ากันไปก็ตามมาเก็บได้นะครับแบ็กไวก็ทำได้ดีนะวันนี้แนวรับของเราโอเคอยู่ในระดับที่ผมให้เกณฑ์สอบผ่านเลยนะอาจจะมีบางช่วงที่แบบโดนความเร็วของนักเตะบูฟเล่นงานจากด้านข้างบ้างจ่ายตรงกลางบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาช่วยซ้อนกันได้แล้วก็รอดพ้นกันไป นะครับ จบครึ่งแรกนะครับเสมอกันไป 0-0 นะฮะ พอครึ่งหลังนะครับเปลี่ยนชอฮะคือพอหมดครึ่งแรกอะผมเห็นโอเล่คุยกับชอละนะครับก็น่าจะเปลี่ยนก็แปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอเคตอนนี้ผมยังไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์หลังเกมว่าโอเล่พูดว่าอย่างไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าพอจบเกมปุ๊บผมอัดคลิปเลยนะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้ดูนะครับว่าเตลิสเป็นอะไร นะครับเพราะว่าเตลิส พูดถึงภาพรวมไม่ได้เล่นแย่ด้วยนะครับแต่ว่าโดนเปลี่ยนผมก็ยังไม่ทราบหรือว่าจะเป็น อาการบาดเจ็บหรือตามแท็กติกนะครับ ชอลงมานะครับก็เรียกฟาวล์ได้ นะครับแล้วก็โอเคชอลงมาก็ไม่ได้มี เรื่องเกี่ยวกับภาพลบเลยนะครับหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบให้เห็นเลยเขาก็ลงมาแทนที่เตลิสได้ดีเช่นเดียวกันทำได้ดีทำหน้าที่ที่โอเคด้วย นะครับลงมาก็เรียกฟาวล์ได้แล้วก็จังหวะนี้นะครับภาพนี้นะฮะ คือผมลืมพูดไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนะครับช่วงประมาณ จะพูดอย่างไรดีล่ะเอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยนะฮะเกมวันนี้นะครับ คือออกบอลดีๆก็มีแต่ว่า ออกบอลเสียเยอะ นะครับสังเกตไหมครับจากบรูโน่ก็มีการออกบอล เสียเยอะเหมือนกันบล็อกบาร์นะฮะก็มีการออกบอลเสียเยอะ นะฮะตรงกลางแมนยูวันนี้ออกบอลเสียเยอะนะฮะ ก็อาจจะเป็นเรื่องความเหนื่อยล้าไหมบรูโน่ก็ดูอาการเหนื่อยจริงๆนะครับ คือนัดนี้ออกบอลเสียนะครับบ่อยแต่ว่าจังหวะงามมันก็มีจริงๆนะฮะแต่ภาพรวมเนี่ยผมว่าเสียเยอะไป นะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับป็อกบานะครับก็พยายามใช้ลูกเก่งโดยการหยอดเข้าไป นะครับในพื้นที่เชิงลึกนะฮะ ก็พยายามเล่นแบบหลากหลายอ่ะนะครับแล้วก็นี่ครับเก้าอี้ดูดชีวิตนะฮะคือเกมมันตันๆแทนว่าจะลงไปกระตุ้นหน่อย พี่แกก็นั่งอยู่ข้างสนามอยู่นั่นแหละครับนั่งบนเบาะ นะนั่งบนเบาะบนม้านั่งนี่แหละนะครับนั่งดูแท็บเล็ตกันไปนะครับไม่ค่อยลงมากระตุ้นเลยนะครับดูนูโน่ซานโต้ดิกระตุ้นแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะครับก็ ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมากระตุ้นในช่วงประมาณสักนาที80กว่าตามสไตล์นะครับหลายเกมเนี่ยนาทีสัก 70-80 เนี่ยจะเริ่มลุกขึ้นมาแล้ว แล้วก็นี่ครับ โอ้โหมันก็ชัดเจนนะครับเรา จ่ายบอลเสีย นะครับจ่ายบอลเสียบ่อยนะฮะในพื้นที่ หน้ากรอบบ้างพื้นที่สุดท้ายบ้างนะครับก็อย่างที่ผมว่ากันไปทั้งแนวรุกทั้งกองกลางของเราจ่ายบอลเสียบ่อยแล้วก็ โดนคู่แข่ง ประกบติดแน่นเลยนะครับทำให้เล่นยากบูโน่ก็เล่นยากด้วยวันนี้นะฮะก็คือแบบไม่ใช่แบบว่าบูโน่ออกบอลยากนะหมายถึงว่าบูโน่โดนประกบ ทำให้ออกบอลยากหลายต่อหลายครั้งทุกคนเล่นยากครับโดนบีบพื้นที่หนักมากเลย นะครับมันแน่นนะพูดง่ายๆก็คือมันแน่น คาวานี่นะครับจะได้เห็นว่านาทีที่60คาวานี่ต้องลงมาล้วงบอลเล็กอะนะเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายของแมนยูเลยพื้นที่แบบ พื้นที่ ฝั่งแมนยูอะนะครับคือแบบมาแสดงให้เห็นว่าคาวานี่แม่ง ไม่ค่อยได้บอลเลยนะครับได้บอลน้อยนะคาวานี่อ่ะเกมนี้นะครับคือพยายามวิ่งทำทางแต่ว่ามันก็แน่นนะครับเข้าใจความรู้สึกอยู่ว่าโดนประกบตามตลอด นะครับแล้วก็ลงมาล้วงบอล นะฮะมาเอาบอลหน่อยนะครับ แล้วก็บูฟครับได้โอกาสลุ้นจากจังหวะนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะครับผู้เล่นของแมนยูก็สกัดไว้ได้ นะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับ เป็นบรูโน่หยอดเข้ามาให้แรดฟอร์ดโขกนะครับแต่ว่าข้ามคานกันไป แล้วก็มาร์เซียลลงมานะครับพอมาร์เซียลลงมาเนี่ยมันก็เริ่มหลังจากเนี้ยพอมาร์เซียลลงมาเนี่ย คือ อะไรหลายอย่างของทางแมนยูเริ่มที่จะโอเคขึ้น นะครับในเรื่องของการ ออกบอลต่างๆนะครับเดี๋ยวเรา ไล่กันไปทีละสเต็ปนะฮะจังหวะนี้นะครับ แมนยูได้มีการตัดบอลจากด้านขวานะครับแล้วก็คาวานี่ มีการเคลื่อนที่ที่ดีนะครับแล้วก็โฉบเข้ามาเสาแรกแต่ว่าผู้เล่นของทางวูฟก็อ่านเกมทัน นะครับสกัดเอาไว้ได้ก่อน แล้วก็จังหวะนี้ครับเตาเร่ได้โอกาสส่องนะครับจากด้านขวาเลี้ยงเข้ามาครับตัดเข้าในแล้วก็ได้โอกาสส่องแล้วก็ฉลับออกไป นะครับแล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับเป็นลูกเตะมุมแล้วก็บอลไปด้านซ้ายแล้วก็ มีการเปิดเข้ามาพื้นที่ตรงกลางนะครับของทางวูฟแล้วก็เป็นซาอิสนะฮะมงไปนะครับ แต่ว่าล้ำหน้าไป นะในจังหวะนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ คือแมนยูเริ่มดีขึ้นละนะครับเริ่มน่าจะเป็นนาทีสัก60ขึ้นไปแมนยูเริ่มมีโอกาสชัดเจนขึ้น บ็อกบาได้กดเต็มข้อนะครับแล้วก็เข้ากรอบด้วยนะครับใน นอกกรอบนะครับยิงได้โอกาส2นะฮะแต่ว่ามันเข้ากรอบนะแล้วก็ทาง ปาริซิโอเนี่ยได้โอกาสเซฟเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นจังหวะที่มาซิยาวนะครับได้โอกาสโล่งๆนะครับแต่ว่าก็ยิงไม่ดีครับยิงออกนอกกรอบไปนะครับก็มีโอกาสลุ้นมากขึ้นมีโอกาสแทงบอลได้สวยมีโอกาสปฏิปต่อบอลได้ดีนะครับมีโอกาสลุ้นยิงนะฮะนี่คือแมนยูเริ่มโอเคละเริ่มนิ่งละ ถ้าเทียบกับช่วงแรกๆช่วงครึ่งแรกแล้วก็ช่วงยังไม่ถึง60นาทีเนี่ยปฏิปต่อไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็จังหวะนี้เกือบไปนะครับบุกจากด้านซ้ายของวูฟนะฮะแล้วก็วูฟเนี่ยได้ลุ้นเลยฮะแต่ว่าจังหวะนี้แม็กไวก็ อยู่บริเวณนั้นพอดีเดคาปัดออกมานะครับแล้วก็แม็กไวอยู่บริเวณนั้นแล้วก็เขี่ยออกมานะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับ จังหวะที่ ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคนที่ผมชอบนะในเกมวันนี้ก็คือมาติดนะครับไม่รู้สิผมคิดว่ามาติดแม่ง มีการอ่านเกมที่ดีอ่ะเกมวันนี้ผมชอบเลยนะ คือ หลายๆคนอาจจะมองบูโน่อาจจะมองม็อกบาอาจจะมองแรดฟอร์ดนะครับอาจจะมองคนอื่นๆแต่ว่าผมมองมาติดแล้วแบบแม่งถ้ามองดีๆอ่ะมันเนียนตา นะครับวันนี้เขาเก็บตกอ่ะ ถามว่าจังหวะเก็บตกเก็บบอลจากลูกสวนเนี่ยเขาทำได้ดีนะมาติดนะครับมันเก็บลูกเนียนๆได้หลายต่อหลายครั้งนะอันนี้คือไม่รู้ว่าใครมองแบบผมไหมนะแต่ว่าผมมองมาติดวันนี้มันเล่นแบบ คือตอนแรกผมมองก่อนเกมว่าโอ้โหแม่ง น่าจะเป็นงานยากเพราะว่าต้องมาเจอความเร็วของแนวรุกของทางบูฟหลายคน แมนยูจะไหวไหมแต่ว่าพอผลสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มาติดผมก็เป็นห่วงแต่ว่าเกมวันนี้ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ แมนยูมาได้ลุ้นนะครับก็คือได้ประตูนั่นแหละจากแรดฟอร์ดยิงเข้าไปซึ่งวันนี้เป็นการออกบอลที่ดีของทางบูโน่ นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มีการจ่ายบอลเสียนะครับมีการแบบออกบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะนี้ออกบอลยาว ซึ่งก่อนหน้านั้นแมนยูพยายามทำหลายต่อหลายครั้งครับออกบอลยาวหลายครั้งจากแนวรับบ้างจากพื้นที่ ตรงกลางบ้างให้มันประจวบเหมาะกับพื้นที่ช่องว่างตรงบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมๆนะครับที่พวกแบบ จะพูดอย่างไรดีล่ะนะครับเอาเป็นว่าลูกหยอดที่บล็อกบาร์มันชอบทำ คือแมนยูพยายามทำแบบนั้นจากทั้งบูโน่จากทั้งแนวรับของแมนยูพวกกองหลังนะครับพยายามเปิดลูกบริเวณ กรอบสี่เหลี่ยมของวูฟนะให้ได้น่าจะเข้าใจความหมายผมดีนะพยายามหยอดเข้าไปแล้วก็ คือสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้จากลูกบูโน่เนี่ยที่มีการออกบอลยาวสุดสวยแล้วก็เป็นแรดฟอร์ด นะครับแรดฟอร์ดเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่แรดฟอร์ดไม่ล้ำหน้านะครับคือจังหวะนั้นบูฟก็ตั้งแต่บูฟน่าจะอ่านจังหวะไม่ดีด้วย นะครับอ่านจังหวะ บอลตกไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นแรดฟอร์ดที่ไปเก็บบอลมาได้แล้วก็ นะครับมีการหักเข้ามาคือจังหวะนี้ถ้ายิงไม่เข้า อาจจะมีสิทธิ์โดนด่านะครับเพราะว่ามันมี คนยืนว่างๆอยู่อย่างคาวานี่ลุคชอมาร์เซียโดนประกบแน่นอนแต่ แรดฟอร์ดเลือกยิงแล้วก็ยังดีครับที่มันเข้าไป นะครับน่าจะเป็นลูกฉลับด้วยใช่ไหมครับนะ ผมไม่ได้ดูภาพช้านะแต่ว่ามันเข้าไปแล้วผมก็เลยโอเครีบแคปภาพนะครับแต่ว่าจังหวะนี้คาวานี่รออยู่นะฮะ นะโอเคครับก็จบกันไป นะครับในเกมวันนี้ แมนยูเอาชนะวูฟได้ 1-0 นะครับในบ้านของเรานะฮะก็ เรื่องอื่นนะครับสถิติ เอามาบอกกันหน่อยดีกว่า นะครับก็เอาให้มันจัดเต็มทีเดียวไปเลยนะครับสำหรับเรื่องของสถิติ หลังเกมในเกมวันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไปในเรื่องของสถิติกันนะครับ สถิติหลังเกมในเกมวันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจก็คือ นัดนี้นะครับ ทั้งแมนยูแล้วก็วูฟเนี่ยมีโอกาสการยิงเนี่ย11-9 นะครับ คือ2ทีมเนี่ยยิงเข้ากรอบ วูฟเนี่ยมีโอกาสยิงน้อยกว่าแมนยูก็จริงแต่ว่ายิงเข้ากรอบได้ดีกว่านะครับ5-3 แมนยูมีโอกาสยิง11นะฮะแต่ว่า ยิงเข้ากรอบ3ครั้งเท่านั้น นะครับถือว่าน้อยนะนอกนั้นก็ยิงติดบล็อกยิงออกนอกกรอบกันไปนะครับแล้วก็การครองบอลแมนยูทำได้ดีกว่า58-11นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า คือในส่วนของทางแมนยูอ่ะเล่นเกมรุกนะครับส่วนวูฟเนี่ยรับรอโต้กลับนะฮะ แล้วก็การครองบอลส่วนใหญ่เนี่ย ต้องยกให้มาติดครับครองบอลได้ดีในเกมวันนี้ฮะ การผ่านบอลสำเร็จนะครับวันนี้ key pass บูโน่9ครั้งนะครับลุคชอ2ครั้งกรีนวูด2ครั้ง นะครับ9ครั้งของแมนยูนะฮะ7ครั้งของวูฟด้วยฮะ key pass เกมวันนี้ครับแล้วก็ ผ่านบอลสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ87-81 พอๆกันนะครับวันนี้ มาติดนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับคนที่เล่นเนียนตาในมุมมองผมเนี่ยนะฮะคือมาติดทั้งครองบอลเหนียวแน่น เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับของเกมนี้แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จเยอะนะครับสำหรับมาติดนะฮะ ประมาณ96ครั้งได้มั้ง นะครับก็คือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาติดอันดับต้นๆ นะครับ การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง นะครับในเกมวันนี้นะครับการเลี้ยงผ่านคู่แข่งเกิดจากมาร์คซิยาวที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะ แล้วก็แรดฟอร์ดของเรานะครับส่วนทางบุ๊บเนี่ยก็เป็นอาดามาตาออเร่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การเล่นลูกกลางอากาศนะครับ การป้องกันเนี่ยแม็กไวร์วันนี้ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ14ฮะ14 ครั้งเราสกัดกั้นคือออกมาจากแม็กไวร์จาก อิริกบายี่นะครับแม็กไวร์สกัดนะฮะเอาชนะ หรือว่าป้องกันลูกกลางอากาศถึง7 ครั้งอ่ะ นะก็ถือว่าทำได้ดี นะครับก็บูฟเนี่ยพยายามอาศัยลูกเปิดอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับอาจจะมีจังหวะเพี้ยนๆไปบ้างนะครับแบบเสียวๆไปบ้างเนาะนะก็มันต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันต้องดีกว่าแย่นะฮะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของ Manchester United ที่เอามาเคาะกันนะครับก็ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ